นี่ครับ อู้เรียบร้อยครับ ผมใส่ไว้นี่นะครับ <coughs> นี่ครับ รุ่นกันซียูบยูนะครับปลาแลนออก แต่ว่าหลังนี้มีอาการครับ รุ่นกันซียูบยูนะครับ เบ็ดหลังนี้ไปใส่เนาะพี่น้องเลย จะว่าเสียอีกเถอะ อู้หลังนี้เปียกน้ำใหม่ๆแล้วครับ อู้รุ่นกันซียูบยูนะครับ แต่ว่าหลังนี้ฟ้องขึ้นใหม่ๆนะครับ ครับมีอาการนะครับ รุ่นกันใส่ได้นะครับ สวัสดีครับ หาอยู่หากินถิ่นราศีครับ สวัสดีตอนเช้าๆนะครับ ฝนค่อนข้างตกดุครับสามสี่มือมานี่นะครับตกในเวลาครับเช้า แล้วก็แรงนะครับแล้วก็เด็กๆก็มาตกอีกนะครับ เนี่ยครับก็บรรยากาศตอนเช้านะครับบ้านเฮาผมใส่เบ็ดไว้สองจุดนะครับ ก็พอดีไปได้เครือหมาหน่อยมาครับ ใบหมาหน่อยมานะครับก็เลยหาปลา มาปนใส่นะครับอยาก อยากกินหมาหน่อยนะครับบุญหมาหน่อย ครับผมนี่ก็ใส่เบ็ดไว้หกสิบหลังใส่ไว้สองจุดนะครับ ก็มองเพิ่นเกี่ยวเขาออกลงข้างหลังนะครับก็ใส่ไว้ครับแล้วก็ อีกฝั่งหนึ่งนะครับก็อยู่ไกลกันเติบอยู่นะครับ ครับบ่เป็นการเสียเวลาครับอ่า เก็บกู้เบ็ดนะครับยามเบ็ดน้ำกันครับเป็นเหยื่อเขียดนะครับ ครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาหกโมงเช้านะครับตะเวนกำลังสีขึ้นครับ หมอกก็ลงนะครับหลังจากฝนตก ตกแล้วก็ห้อนเอ้าครับเมื่อคืน ว่ามาหาป่านะครับ มาปนนะครับเห็ด หุ่นหมาหน่อยนะครับ ว่าพ่อพันอยากนะครับ บริกินดนแล้วครับ ใบหมาหน่อยหรือว่าต้นหมาหน่อยก็หายากครับซุมื้อนี้ พอดีพอไอ้ แม่มูผมปลูกนะครับผมก็เลยไปขอเพิ่นมาไว้นะครับ ครับเขาหอดไม้แล้วครับ ลุ้นกันสิเป็นจังไดนะครับ มาใส่ก็สองทุ่มนะครับฝนหยุดนะครับ แนมไปเขียดยังคือเก่านะครับ หลังนี้ มีอาการนะครับ บนาสิสวบอยู่ครับ แมนอีหลีครับ เขียดยังเหมือนเดิม หลังนี่ขาดเคิงครับ โอ้โห หลังนี่ก็กินบ่อยู่บ่ครับ หนูก็อยากใส่นะครับ กบก็ไปใส่กันพอได้กินอยู่ครับแต่ว่าฝนตกนะครับ บ่ได้ถ่ายให้พี่น้องเขาได้เบิ่งนะครับ เหยียดยังเหมือนเดิม แต่ว่าหลังข้างหน้ามีอาการนะครับ นี่ครับ โอ้เรียบร้อยครับ ตัวใหญ่ครับ เรียบร้อยแล้วครับ แต้มแรกของเสาร์นี้นะครับ ลุ้นกันต่อครับ เข่าเดี๋ยว สิ้นเดือนก็ได้เกี่ยวนะครับ ว่าสิ้นเดือนก็ประมาณวันที่หนึ่งที่สองเดือนหน้านะครับ เหยียดยังคือเก่าครับ หลังนี่เหยื่อหล่อนนะครับ เหยื่อยังเหมือนเดิม เขียดนี่เรียบร้อยขาทางครับ ลุ้นกันต่อนะครับ มันยังเตียหัวครับ เขียดขาดครึ่งหมดเลยครับ หมุน เงียบซะเนาะพี่น้อง เงียบแห้งครับ แต่ว่าเบ็ดหลังนี่ผมเสียไปใส่บุนี่ครับ เบ็ดเสียครับ ผมใส่ไว้นี่นะครับ <coughs> เอา นี่ครับห้อย ผมมาเสียบไว้นะครับ อุ้ย เบ็ดเสียอีหลีครับ อืม อย่างนอกตอนนี้ เดี๋ยวย่างหาก่อนครับ โอ้เสียไปใส่นอก ดินมันโลมนะครับเสียบ ค่อนข้าง บ่ค่อยแน่นปานใดครับ สิพาเบ็ดผมไปทางใดบุญครับ ครับหาบ่เห็นอีหลีครับ ไปทางใดเนาะนกบ่ขับขาบไป ว่านก กระย่างไงมีนะครับแถวนี้หลายพร้อม น่าจะกินเขียดแล้วก็ พาเบ็ดผมไปเล่นน้ำครับไปเที่ยวน้ำ โอ้ย ครับรุ่นกระต่อนะครับ เสียดายเด้ครับ เบ็ดเสีย ครับเหียหล่อนนะครับ แดดก็ แห้งก็แห้งครับ พอแดดมาจักหน่อยฝนก็มาเติมนะครับ จะสิเป็นหนาใดกันแน่นะครับ เดี๋ยวผมต้องไปยามมงผุนนะครับอีกจุดนะครับเดี๋ยวจังหลบมาเก็บเบ็ดนะครับ ครับแต่หลังนี้มีอากาศนะครับ นี่ครับ รุ่นกันซียูบยูนะครับปลาแลนออก อากาศนั้นก็ดึงเขาปางสิ ยุบยิบยุบยับ คุณอาการอะไรอยู่ใส่ละ โอ้ปลาครับ <laughs> ตัวว่าใหญ่นะครับ นี่ครับ ว่าได้ปนนะครับใส่ เครื่องหมาหน่อยครับ แต่หลังนั้นเสียเดี๋ยวผมจะมานั่งอีกรอบนะครับ ต้องไปยามพุ่นก่อนครับ ว่าแดดออกแห้งแล้วนะครับ ครับยางเขามาอีกจุดนะครับ อู้นจอดรถไปไกลมันครับ ดินเป็นขี้ตมนะครับขี่รถไม่ยากทีเดียวครับ หน้ามือนี้ก็บกเมดนะครับ ที่ว่าผมได้ป่าหลายๆบกหมดแล้วครับ เป็นดินเหนียวดินท่ามครับ วันนี้ก็มาอ้วนอ่านผ่านโคนะครับ กับยายาครับ เบิ่งทางครับ <laughs> โอ้ยดินเหนียว ครับเอามาหอดนะครับ อีกหมาย รุ่นกันนะครับ หลังนี่เหยื่อหล่อนนะครับ น้ำบกหมดนะครับ บกไว้แห้ง หลังนี่ก็สวบอยู่ขาดเคิงนะครับ แต่ว่าหลังนี่มีอาการครับ รุ่นกันสิยูบยูนะครับ เห็นแล้วครับ อยู่นะครับหลังนี้ แมนบ่ล่ะ มันไล่อหย่าง โอ้ปลาครับ มาครับ พื้นที่ก็หาใส่ยากนะครับ นี่ครับ แต้มที่สามนะครับของเสานี่ ครับเดี๋ยวเก็บนะครับ ครับอยู่นี่ใส่ประมาณสี่หาหลังนะครับ พื้นที่หน่อยครับ เบ็ดหลังนี่ไปใส่หน่อยพี่น้องเลย จะว่าเสียอีกเถอะ อู้หลังนี่เปียกน้ำใหม่ๆแล้วครับ อู้รุ่นกันสียูบยูนะครับ อยู่เนาะพี่น้องเลย อย่าบอกว่าบอยู่เด้ ใช่หรอ ก็บ่เห็นตัวป่าครับ โอ้ย นี่ใช่อ้วนว่าโดดนะ เรียบร้อยครับ ครับมาอีกแต้มแล้วครับ พ่อเดี๋ยวปนครับใส่ไอ้ เครื่องหมาหน่อยบุญหมาหน่อยนะครับ ยาเย็นนะครับ ครับจุดนี้ก็ที่ทะลุเข้าไปฮอดไอ้กุดเลยนะครับ ครับแม่นหมดแล้วครับนี่ฟังนี่มองใส่เบ็ดแต่ใส่บ่ได้นะครับหกแห้ง ไม่ยาลาบนะครับกับหญ้า ต้องย่างเข้าไปอีกจักหน่อยนะครับ ครับแดดแห้งนะครับ อาจสิทายย้อนแสงนะครับ หลังนี่มีอาการนะครับ <coughs> บ่น่าสิอยู่ครับ อืมอีหลีนะครับ หลังเขียดนี่คือเก่านะครับ นี่ก็เป็นห้อมต่อจากบางนั้นนะครับที่ผมยามไปหัน นี่ครับ ก็สิเป็นลักษณะนี้นะครับ เบ็ดผมอยู่ใส่นอกตอนนี้ <laughs> ใส่ไปใส่เนี่ย เหลียวหาเบ็ดนะครับ ไปพันโค พันโค แนมยากครับ หก ครับหลังนี่เหยื่อหล่อนนะครับ นี่หลังนี่มีอาการนะครับ โอ้อยู่บ่เนาะครับ หกแห้งครับรุ่นกันที่อยู่บ่อยู่ครับ ปลาก็สิมาร่วมโตกันอยู่นี่นะครับ น้ำเลิกครับ บัวอยู่นะครับ หกแห้งครับ ต้องทาปีนาจังที่ใส่ได้อีกนะครับ เขียดยังเหมือนเดิมนะครับ <coughs> เขียดยังคือเก่าแล้วครับ ไปอยู่ทางใดแล้วเนาะครับเบ็ดผม แต่ว่าหลังนี่ฟ้องขึ้นใหม่ๆนะครับ ครับมีอาการนะครับ รุ่นกันใส่ได้นะครับ น้ำเลิกอยู่ครับ อุ้ย หลุดกันไส้ไดครับ โอ้ ใช่ล่ะ น้องเอ้ยตั้งกล้องก็ตั้งยากครับ ไงบ่ อุ้ยหลุดครับ โอ้ยเสียดายเด้ หลุดนะครับ ไงเติบครับ โอ้ เสียดายครับเสียดาย ครับ เสียดายนะครับตัวใหญ่เติบครับ พื้นที่ตั้งกล้องก็ตั้งยากนะครับ ผมว่าเป็นหยังนะครับ อยากให้พี่น้องเขาได้เห็นนะครับแต่ก็บ่ได้เห็นจ่อยครับ ยังบ่หลายนะครับเบ็ด นี่ครับหอมต่อไปทางกุดนะครับ ก็สีลงกุดนะครับ ข้างหน้าสิเป็นกุดเป็นหนองนะครับ ครับหลังนี้มีอากาศนะครับ อยู่เนาะพี่น้องเอ้ย ครับรุ่นกันซียูบยูครับ โอ้ โลมแห้งครับ บัวยูครับ หกหลายปลาก็กินบ่ค่อยอยู่นะครับ เขียดยังเหมือนเดิมครับ แต่ว่าหลังข้างหน้ามีอาการครับ โอ้อยู่เนาะพี่น้องเอ้ย อืมบ่อยู่อีกแล้วครับ อย่าอย่า ลุ้นกันต่อครับ นี่ก็สวบบ่อยู่นะครับ อืมเขียดหล่อนหมดเลยครับ นี่ครับแต่หลังข้างหน้ามีอาการนะครับ ลุ้นกันสิอยู่บ่อยู่ครับ คือเงียบแต่เนาะพี่น้องเอ้ย บ่อยู่อีกแล้วครับ โอ้เสียดายเด้ ครับสามหลังสุดท้ายครับ กินบ่อยู่หลายแห่งครับ เนี่ยกระปูจังสี่ก็หยอดยากคือกันนะครับ นี่ก็สวบบ่อยู่ครับ ครับนี่สวบเขียดขาดเครื่องเลยครับ นี่หกนะครับแต่ว่า ปลานี่มีใส่นะครับ เขียดเป็นเรื่องปกติครับกินเร็วรุดเร็วนะครับ ครับยามเบ็ดเมดเรียบร้อยนะครับ ได้ปลามาสี่แต้มนะครับ ก็ถือว่าได้ เห็ดปนนะครับ เห็ดไอ้ อุ่นหมาหน่อยนะครับ ผมเฮ็ดตอนเที่ยงนะครับอาจสิบ่ได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งตอนเฮ็ดนะครับ แล้วก็ไอ้แผงไข่ที่ว่าใส่น้ำมันนั่นฝนก็ตกนะครับบ่ได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งนะครับ ยังละอ้วน เดี๋ยวผมต้อง อ่าเฮ็ดคลิปให้นะครับเพราะว่าผมสัญญาไปแล้วนะครับ เพราะว่าฝนตกแล้วบ่สามารถเอาแผงไข่มาตากแดดได้ครับ นี่ครับบรรยากาศนะครับ ดีฮ้อนเหงื่อออกคักเลยครับ สี่แต้มก็ถือว่ามีผลงานอยู่ครับ หาอยู่หากินบ้านเฮานะครับ ถ้าเบิ่งคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์นะครับไทยดีก็ฝากกดติดตามหรือกดกระดิ่งแจ้งเตือนสิบ่ได้พลาดคลิปของผมนะครับฝากน้ำแม่ด้วยครับหาอยู่หากินที่ราศีสำหรับคลิปนี้ก็กล่าวคำว่า สวัสดีครับ ครับ มาย่างหาเบ็ดนี่ครึ่งชั่วโมงแล้วครับ ยังบ่พอเลยครับ ถ้าปลาถอนก็บ่น่าสิไปไกลปานใดนะครับ ก็สิมีห้อยเกี่ยวห้อย อันนี้อยู่นะครับ ผมคิดว่าน่าจะเป็น กระย่างไงนะครับกระย่างโทนตัวไล่ๆตัวใหญ่นะครับตัวสำไก่นะครับ กินเขียดแล้วก็ผ้าเบ็ดถอนบินหนีนะครับ โอ้ยเสียดายครับ ถ้าเป็นปลากระนาสิเห็นแล้วนะครับ ครับก็เรียบร้อยแล้วนะครับ ไอ้ลาบมาหน่อยนะครับได้หลายอยู่นะครับ ปลาซีโตผมใส่หมดนะครับเฮ็ดตั้งแต่เช้านะครับ แล้วช่วงสิบเอ็ดโมงนะครับก็สีตากแดดไว้ก่อนนะครับ ประมาณจะครึ่งชั่วโมงครับแล้วก็ สิได้มากินนะครับอาจจะไม่ได้กินให้เบิ้งนะครับ แซ่บเลยครับนัวนะครับ